มาที่กันพิเศษ มาตรการถือว่าประเทศวัดถุงคุณหน่อยเคยพาไปออกมาสวดสารพันอยู่เป็นลูกศิษย์ อาจารย์มหาเพิ่นเด้เพิ่นสอนอยู่มชลอยู่ ถือว่าปีแรกเด้อไม่ออกเด้อ มันเป็นนักเทศน์ดอกเพิ่นมุ่นมาเทศน์ซื่อๆหูจักกัน ก็ปานนั้นก็แล้ว <laughs> เออ ขอเชิญนางกอมฟังเสียงสารเท้าเก้าจางโบ ข้าวเจนางพญาวตาวังบมเพียนตามผ่านเจ้า คอยขาน้อยเรียบยาว เนื้อขาน้องเนื้อแหลมนะ พวกเตียนดาวเดินมาเพื่อจังเสวงหา เจียนน้ำย่อยยางนะ ยานนายหวยหานสาสงดังเดิมพันแลมาจงใจเขียนเยียดให้ เสียงตาส งพาบอฟ้านอนขันน้อยสางยาเมฆราชาเต็มไพยาใจไปเป็นมัว เกี้ยเขินอยู่ เต็มดองลานสานเสียง ห่วงวองแวดแยดแยงห่วงคานคานเขี้ยเกินเสือเหลืองเต้นเต้นแล้ว เตือนเต็มพายสวนด่างหัวใจ พวงขานจาง แต่งพวงว่าเนื้อเห็นไห้ นะมา เบียดเบีย ดข้าน้อย นะ จึงได้กับนะทำเพียงมาเคียงคอยคอย บา ดนี้นะเจืองมาหอนย้อนซอยนะสารละ วันนี้ นะแล้วนะนา นา หามนะจอมนะหัว มากะทามนะ จงใจเกียดเกียดทายเสียตาสังว่าผู้ข้าเล่นละสัวเสียตนเนียมนะสาย การดี มีสัจญาตมหาลาสเจ้า ว่าผู้ข้าเล่นละสัวจางพาเมือง ขานตัว เนื้องใจ ได้ ขานจะกินน้ำคำหายใส่ ต้นตัว นะขอให้พายุหัวเป็นเจ้าอย่าได้สงสัย ใน แดนดงป่ากวางเจ้าจงเอาเสือกสร้างมาวางเจ้าจงเอาเสือกนางมาพวงพาลันลาทางสองกุมพันสวนนอนกันละมาเห็นเหตุตั้งพิเนตแล นาลาย นะ มา วางลายตัวมัว ตัว นา โก นะเย เย นะโอ มันสมกันนั่นเองทั้งพระปัจเจกและพระธรรมนะทางมวงอรหันต น้องเอาบนสนคอยมา ฟังตั้งตำบลสว่างหาวเจ้าก็ไว้ว่าโทษข้าน้อยแม่ มาเทียมนะ มีดังป่าจอมาเสีย กาวันแทมนะขอ ให้เผาไม้เสียน้อย น้อยนะน้อย น้อยใส่สันหลังข้าน้อยได้พ่อหอยนั่นแหละพ่อพันละเพียว่า บ่มี ดังนอนละเยอะเฟินละไป ตั้งแทงนะ เพียว่าบ่มีดังนั้นมัดขาแข้งขาน้อยเทียมใส่เปลวไฟ นะเพียงว่าหัวใจ ผู้ข้างบ่ เป็นดังเจ้าว่าไว้ นะขอให้ผู้ข้ามาละเยอะละเพียข้ายืนกับพระบาทเป็นวันลายสาธุผู้ข้าก็ขอ นะพบบุญลาสาประสมคบกับ พระบาทละ ขอ ให้ตายที่ลาเอาเป็นนาเมีย เมีย ขวานก่อนนะหา นา หอมบ่มแพ้ อาสาจันมีบางพวงขางห่างตนเดียวเวจารณเตียนั่งก็เดินไปเขียวบางก็วางอ้อมแต่งมังตัว ใจข้าเนียเตี้ยข้างละเสียมถือไป ยป่าไม้กอมบ่ ได้ทางเมื่อมาวงเขียวนาจาสายกาเศร้าหอยปังไว้เอ็นกอมมาขันสาสวงทาลายลุงตาทางยามนานตนผู้ข้าก็สะบันสันสาย นะ สโล ตา ตา ไป ดังนา นะ หัว ทว นะสา ยังอันสาลี ถวายแล้วไหว พยอดแก้วพอ ผาเมื่อ สับนามาสการไหวแต่ปะไม่หอนเทียมสามนะกาปิโส กัว เดินดงป่า ไม้ นะขอ ให้ ได้ นะ สังวัสเดีย นิเถิดมาเย ละวันละโน โน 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 นะโน พามนะลาลาเสีย
มัทรีพิเศษ ขอ ขอ